ขั้นตอนการจองคอร์สอบรม ผ่านระบบ TOPPROBOOKING หลังจากที่เข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านไปที่จองหลักสูตรอบรม Public เลือกที่ตารางอบรม ระบบจะแสดงหน้าตารางอบรมให้ท่านได้เลือก ท่านสามารถเลือกเขตพื้นที่ที่ท่านต้องการจองอบรม เลือกหมวดหลักสูตรที่ท่านต้องการอบรม และเลือกหลักสูตรย่อย แล้วกดค้นหาหลักสูตรได้เลยนะครับ ทั้งนี้จะแสดงขั้นตอนการจองเป็นหลักสูตร เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานระดับบริหารนะครับ ท่านที่ต้องการทราบรายละเอียดของหลักสูตร สามารถคลิกไปที่รายละเอียดที่อยู่ตรงนี้นะครับ ระบบจะขึ้นหน้ารายละเอียดหลักสูตรให้ท่านแบบนี้ครับ ท่านที่ต้องการขอใบเสนอราคา สามารถคลิกที่ขอใบเสนอราคาตรงนี้นะครับ ระบบจะเข้าไปที่หน้าแบบฟอร์ม เพื่อสร้างเอกสารเสนอราคา ให้ท่านกรอกรายละเอียด และกดบันทึกที่นี่ครับ ในส่วนของท่านที่ต้องการจองหลักสูตรอบรม ให้คลิกที่จองหลักสูตรตรงนี้ได้เลยครับ ระบบจะพาท่านไปที่หน้าลงทะเบียนจองอบรม ขั้นตอนที่ 1 เริ่มจากการกรอกข้อมูลผู้ประสานงานให้ครบถ้วนก่อน เมื่อกรอกเสร็จแล้วก็กดถัดไปครับ ขั้นตอนที่ 2 ให้กรอกข้อมูลของผู้เข้าร่วมอบรม ในส่วนนี้รบกวนตรวจสอบชื่อ นามสกุล เลขบัตรประจำตัวประชาชนทุกครั้ง เพื่อนำไปออกใบประกาศนียบัตร และตรวจสอบคุณสมบัติของผู้เข้าอบรมด้วยนะครับ หลังจากกรอกรายละเอียดเสร็จแล้วก็กดถัดไปครับ ขั้นตอนที่ 3 เป็นส่วนของรายละเอียดที่อยู่ในการออกใบเสนอราคา ให้ท่านกรอกข้อมูลให้ครบนะครับ หลังจากกรอกเสร็จก็กดถัดไป ระบบจะขึ้นเงื่อนไขในการหักภาษีหน้าที่จ่าย ส่วนนี้ท่านสามารถเลือกได้เลยครับ ขั้นตอนที่ 4 เป็นขั้นตอนยืนยันการจอง ให้ท่านตรวจสอบรายละเอียดในหน้านี้ให้ครบถ้วน ในส่วนท้ายรบกวนท่านคลิกตอบคำถาม ว่าท่านทราบข่าวประชาสัมพันธ์จากช่องทางใด และคลิกยอมรับเงื่อนไขการจองหลักสูตรสัมมนา เมื่อเรียบร้อยแล้วสามารถคลิกไปที่ปุ่มบันทึก เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นการจองคอร์สอบรมในเบื้องต้นแล้วครับ